ไปกันที่การแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนปปส ไทยยูทลีกนะครับซึ่งก็จะเริ่มการแข่งขันแบบเป็นภูมิภาคต่างจังหวัดทั้ง 7 คนและก็ 11 คนนะครับวันก่อนก็มีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ทำให้เด็กๆในระดับถ้าพูดกันตรงๆน่าจะเป็นเกรด C ลงไปนะครับได้ร่วมการแข่งขันนะครับในส่วนของแต่ละโซนครับก็จะเริ่มจัดเร็วๆนี้นะฮะในส่วนของโซนอีสานที่ขอนแก่นเนี่ยเขาจะเตะวันที่ 10 11 นะครับติดตามกันนะครับข่าวสารของฟุตบอลปปสลีกนะฮะหรือว่าฟุตบอลไทยยูทลีกนะครับซึ่งก็จะต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับ
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ได้สนับสนุนถ้วยรางวัลเกียรติยศสำหรับทีมฟุตบอลเยาวชนชนะเลิศแบบ 11 คนครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับใน 4 เหล่าทัพนะไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย นะครับทหารบกทหารเรือทหารอากาศและก็ตำรวจนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุน
สำหรับโครงการแข่งขันฟุตบอล ONCB ไทยยูทลีก 2020/2021 ซึ่งจะจัดขึ้นในปลายปีนี้นะครับ จะเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจจากเยาวชนทุกภูมิภาค ในรูปแบบ 7 คนนั้นก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ ก็คือ 8 ปี 10 ปี 12 ปี 14 ปี และ 16 ปีสำหรับรุ่นอายุ 14 สำหรับรุ่นแบบ 71 คนนะครับ สำหรับแบบ 11 คน ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือ 14 ปีและ 16 ปี ก็ขออนุญาตฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับทางบ้านที่สนใจกีฬาฟุตบอล และแม้กระทั่งน้องๆ ที่ยังไม่มีโอกาสนะครับสำหรับรายการนี้ ONCB ไทยยูทลีกนะครับ เปิดพื้นที่สำหรับน้องๆที่ยังขาดโอกาสที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ปีนี้ได้มีโอกาสได้เล่นแน่นอน ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อม และห่างไกลจากยาเสพติดให้มาเล่นกีฬากันดีกว่า เพื่อให้ทุกคนมีความสุขและเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นการส่งเสริมนะครับสำหรับเยาวชนนะครับในการเล่นกีฬาฟุตบอลครับถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมนะครับในส่วนของฟุตบอลนี่แหละครับทำให้หลายๆคนครับมีเส้นทางของชีวิตนะครับดีขึ้นนะครับอย่างเช่นอดีตผู้จัดการทีมของโรงเรียนบ้านระนามพวง ทำทีมฟุตบอลส่งรายการนี้นะครับปรากฏว่าได้ความสุข ได้ประสบความสำเร็จถึงขนาดเลื่อนชั้นไปเป็นผอ.โรงเรียนครับเป็นใครไปติดตามกันครับ
กับผมสิบตำรวจโทนพกรพุทธาอดีตเป็นผู้จัดการทีมของโรงเรียนบ้านละนามพวงแชมป์รุ่น 14 ปีโซนภาคอีสานก็วันนี้ได้มาร่วมแถลงข่าวเปิดฤดูกาลใหม่นะครับสำหรับไทยยุทธลีก 2020 ถึง 2021 นะครับก็มีความรู้สึกตื่นเต้นและก็ประทับใจที่เราได้สร้างเด็ก เยาวชนนะครับจากโรงเรียนขนาดเล็กที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ความสำเร็จวันนี้ส่งผลให้ตัวกับผมเองได้รับโอกาสนะครับมาเป็นผอ.โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาในปัจจุบันพร้อมกับเด็กชุดที่ได้แชมป์ได้โอกาสก็จำนวนหลายคนนะครับได้รับการคัดเลือกเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาก็ปีนี้เราก็มีความพร้อมนะครับที่จะส่งนะครับภายใต้ชื่อของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมานะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดเด็กนะครับที่ยังขาดโอกาสอยู่นะครับเหมือนเด็กที่ผ่านมานะครับได้มีโอกาสนะครับได้สัมผัส เกมที่มีระดับนะครับแล้วก็สื่อมวลชนนะครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่เราจะได้เป็นส่วนสร้างนะครับนักกีฬารุ่นใหม่นะครับที่ไม่ได้เล่นในลีก อาชีพนะครับแต่เราจะสร้างเด็กเยาวชนนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาต่างๆนะครับในชุมชนนะครับเราได้ดึงเด็กเหล่านี้มาแล้วก็ส่วนมากเป็นเด็กที่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ในอะคาเดมี่นะครับไม่มีเงินที่จะไปเข้าเสียค่าเรียนต่อนะครับแต่เรานะครับได้นะครับระดมสภาพกำลังนะครับขอจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็มีส่วนของหน่วยงานราชการนะครับโดยเฉพาะนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครราชสีมานะครับท่านสุรวุฒิเชิดชัยนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับแล้วปีนี้เราก็จะไปสร้างชื่อเสียงนะครับรักษาแชมป์ไว้ให้ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับส่วนภาคอีสานนะครับก็หวังว่านะครับ จะเป็นกำลังใจให้เด็กๆรุ่นใหม่นะครับที่ยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสเกมลีกถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับของเด็กรุ่นใหม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะแชมป์เก่าตอนนี้การฝึกซ้อมต้องยอมรับว่ามีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับเพราะว่านะครับตอนเช้าทุกเช้าเนี่ยนะครับโดยมีโค้ชนะครับเราแบ่งโค้ชเป็นรุ่นอายุ 13 ปี 14 ปีรวมกันนะครับช่วยกันนะครับ2คนนะครับแล้วก็มี ทีมสตาฟนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับเข้ามาช่วยในการแข่งขันนะครับออกแข่งขันในแต่ละครั้งนะครับต้องขอบคุณนะครับถือว่าการฟิตซ้อมวันนี้ถือว่ามีความพร้อมแล้วก็ล่าสุดนะครับรุ่น 13 ปีของเราที่ขอนแก่นครับนะครับกีฬาจังหวัดขอนแก่นจัดครั้งที่1นั้นเรารุ่น 13 ปีก็ไปคว้าแชมป์มานะครับชนะโรงเรียนกีฬาด้วยกันนะครับทั่วประเทศนะครับทั้งหมด 7 ทีมนะครับฉะนั้นถือว่าวันนี้เด็กมีขวัญกำลังใจดีมากนะครับที่จะไปป้องกันแชมป์ต้องขอชื่นชมเลยครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกที่ไม่มีโอกาสเล่นในลีกอาชีพก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ว่าเด็กที่ยากจนไม่มีเงินไปเรียนอะคาเดมี่นะครับแต่เรียนกับโรงเรียนธรรมดานะครับหรือโรงเรียนทั่วๆไป สามารถเข้าแข่งขันได้นะครับเป็นการเปิดโอกาสนะครับอย่างที่ผู้จัดได้พูดถึงผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กที่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสเกมในระดับที่คำว่าเกมลีกนะครับฉะนั้นนะครับอย่างเช่นแชมป์ที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับว่าพวกเรานั้นถือว่าเป็นโรงเรียนโนเนมนะครับไม่มีใครรู้จักนะครับแต่หลังจากวันนั้นถึงวันนี้เราได้แชมป์นะครับทำให้โอกาสของเด็กเหล่านี้ได้มาเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬานะครับนี่เป็นผลพวงแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับถ้าไม่มีรายการนี้นะครับชื่อเสียงนะครับการสร้างฟุตบอลก็คงไม่ได้มาได้รับการคัดเลือกเป็นผอ.โรงเรียนกีฬานะครับถือว่าเป็นบุญของการจัดนะครับในลีกตอนนี้จริงๆเลยนะครับว่าเป็นอานิสงส์มากแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนภาคภูมิใจมากนะครับกับรายการนี้นะครับถือว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเด็กนั้นก็ไม่มีโอกาสได้มีการแข่งบอลลีกเลยนะครับแต่ถือว่ารายการนี้เป็นรายการที่ต้องขอชื่นชมเลยว่าเป็นโอกาสของเด็กชนบทจริงๆนะครับที่จะได้มีโอกาสและก็พัฒนาตัวเองนะครับหลายๆคนได้ไปเรียนต่อโรงเรียนกีฬานะครับหรือไปเข้าสู่ สโมสรแล้วก็มีนะครับผลพวงจากรายการนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้จัดเป็นอย่างสูงเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัญสยาคุยประดิษฐ์นะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่ในงานฟุตบอลเยาวชนนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนนะคะแล้วก็สนับสนุนค่ะให้น้องๆ หนูๆทุกคนนะคะ ร่วมการออกกำลังกายเล่นฟุตบอลนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ และก็เพื่ออนาคตที่สดใสเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ร่วมกันนะคะ เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพของตัวเราเอง ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราสาวๆซีวิตนะคะ ก็ได้มางานที่ ฟุตบอลเยาวชนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เยาวชนในวันนี้นะคะ ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ซึ่งเด็กๆทุกคนนะคะ ก็จะต้องได้รับการเครื่องดื่มที่ดีนะคะ เพื่อที่จะบำรุงสมองและก็เป็นผลดีต่อการออกกำลังกายอีกด้วย ดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะเรานะคะเป็นผู้สนับสนุนค่ะนั่นก็คือเครื่องดื่มซีวิตนั่นเองนะคะ เรามาจากบริษัทโอสถสภานะคะ มาเป็นผู้สนับสนุนในวันนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รสชาติที่เลือกดื่มเลยนะคะ และแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องดื่มวิตามินซีที่บำรุงสมองด้วย เมื่อคุณดื่มแล้วนะคะ ก็จะทำให้คุณคิดไวยิงไวนะคะ แล้วก็เข้าประตูเร็วอีกด้วย ดังนั้นนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซีวิตนะคะ เครื่องดื่มวิตามินซี 200%จากโอสถสภาค่ะ
นั่นแหละครับเป็นอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับทีมประสบความสำเร็จ ก็ได้เลื่อนชั้นไปเป็นผอ.นะครับนี่คือเส้นทางฟุตบอลที่สร้างสรรค์จริงๆนะครับเมื่อสักครู่เราก็ปิดท้ายด้วยบรรดาน้องๆสาวงามนะครับเชิญชวนเล่นกีฬากันนะครับเอาละครับพูดถึง